มีประสบการณ์อะไรไหม homeless เนี่ย
เอ้ยอันนี้พี่โดนเหมือนกันนะ ตอนที่พี่ทำงานร้านอาหารไทยใน downtown เนี่ยครับ
ครับ
ใกล้ๆ H&M เนี่ยแหละ
ครับผม
ไปบอกชื่อแล้วกันนะว่าร้านอะไร
ครับโอ้ยเขารู้แล้วครับผมทางขวานะครับ
<laughs> ใกล้ๆ H&M
ข้างๆแลกเงินได้อ้าว
อ่านั่นแหละโอ้ยตอนนั้นทำอยู่ดีพอดีไอ้ร้านพี่อ่ะจะมีแจกทอฟฟี่
อ่ะ
แจกทอฟฟี่หน้าร้านใช่ไหม
อ่ะครับ
อ่า
ประมาณว่า ไอ้ในร้านคนลูกค้าในร้านกินเสร็จปุ๊บจะเอาทอฟฟี่กินอมออกไปเพื่อป้องกันปากเหม็นนู่นนี่นั่นอะกินปาก
กินปากกินปากที่รุนแรงอ่ะ
อ่า
อืม
ไอ้นี่ homeless เดินมา มาหยิบทอฟฟี่ก็ไม่ว่าอะไร
อ่า
มันหยิบไปทั้งอย่างเงี้ยบลึบหมดครึ่งโหลอ่ะ
คือสองกับนี่ถ้าเด็ดดูผ่านเว็บแคมอยู่นี่จะเห็นนี่ครับยังไงนะครับคุณรันครับ
หมดครึ่งโหลอยู่บึ๊บ
บรึบ
ครึ่งโหลเลย
อืม
เดี๋ยว
ครึ่งโหลที่ตั้งไว้อย่างเงี้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไม่ได้แตกต่างอะไรผมกับไอ้หลวงตอนไปกินเลือดรถเลยนะครับไออามีล่านี่ผมก็กวาดแล้วกวาดแล้วเวทมองหลายทีนะครับ
ไม่ อันนี้ไม่เท่าไหร่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อะไร
ไม่เอา
อ๋อไม่เป็นไร
อ่ะอันนี้ไม่เท่าไหร่
หลายหลายครั้งแล้ว
อันนี้ไม่เท่าไหร่แต่มันเอาไปปุ๊บพี่ก็ตะโกนพี่ก็บอกว่าเอ้ยพอแล้ว
เฮ้ย
เอ
อ๋
โน่นนี่นั่น
อ
อ
พอแล้ว
อ่ะ
มันไม่พอใจ
อ่า
มันเอาทอฟฟี่ที่ มันเอาไปเนี่ยปาใส่พี่ซะงั้น
อ่ะ
เฮ้ย
จริงๆชั่วมาก
ผมหลายนะพี่ homeless สมัยเนี้ย
จริงเหรอพี่
จริงพี่วิ่งตามมันแบบมันปาพี่เสร็จแล้วมันวิ่งหนีพี่วิ่งตามเลยครับอารมณ์โมโห
เออ
พี่รันวิ่งตามหยิบทอฟฟี่จากร้านแล้วไปปามัน
มัน ปาใส่มัน มึงจะบ้าเหรอ
อ่ะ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 
ไม่ใช่วิ่งตามคือแบบ อารมณ์ตอนนั้นโมโหอ่ะ
อ่ะ
จะไปเอาคืนแม่งเหมือนแบบประมาณชาติที่แล้ว
ไปเอาทอฟฟี่คืน ไปเอาทอฟฟี่คืน
<laughs> ไอ้บ้า
Give me back the candy อ้าว
ไอ้บ้าก็เหมือนประมาณว่าจะวิ่งไปด่านหรือจะวิ่งไปอะไรเงี้ย
อ่าเข้าใจเข้าใจ
เออ
มันเหมือนชาติที่แล้วมันเหมือนเป็นนักวิ่งทีมชาติ
โอ้
อ๋อประมาณ
สักชาติมันวิ่งเร็วมากพวกเนี้ยตามไม่ทันจริงๆอู้แต่เรื่องเยอะ
เออ
เรื่องเยอะไอ homeless เซิร์ฟเซิร์ฟหน่อยนะ
เอาเป็นนี่เซิร์ฟแล้วกันเนี่ยน่ากลัวโอ้ ยแบบชั่วร้ายมาก
ว่ายิงเรื่องเยอะ
แต่อย่างผมนี่นะ
อืม
ผมจะคิดในแง่หนึ่งพี่
ว่า
คือด้วยความที่ผมเป็นคนโดน homeless ขออะไรอย่างเงี้ยบ่อยฮะเพราะ
<laughs> หน้าเหมือน
เออ
ไม่ใช่
แม่งดู
หน้าเป็นมิตรหน้าเป็นมิตรไม่ใช่หน้าเหมือน
<laughs> อ๋อหน้าเป็น
หน้าตาดูหน้าตาแล้วมันไว้ใจได้ไงว่าไอ้นี่ขอแล้วต้องให้อะไรเงี้ยแต่ผมแบบผมจะไม่ให้บ่อยไง
อ่ะ อ่ะ อ่า
พูดง่ายอาจจะไม่ให้เลยอะไรเงี้ยเออแบบขอแบบขอเงินขอบุหรี่ผมไม่เคยให้ไงเข้าใจปะ
อืม
เออ
เออเอออ่ะอ่ะเล่าต่อเดี๋ยวขอเสริมตัวเองก่อน
งี้แต่ผมจะชอบอย่างหนึ่งคือผมคิดว่า อย่าง เวลามันขอเนี่ย
อ่า
พอมันขอเสร็จใช่ไหม
จ้ะ
ถ้าเราไม่ให้มันก็ thank you
อืม
แล้วมันก็หรือมันจะ God bless you อะไรเงี้ยแล้วมันก็เดินออกไปพี่ฮะอย่างผมเคยไปเอาเองเงี้ยเขาบอกว่าเอ้ยอยู่แบบระวังนะแบบเอ้ยเดินไปตัวเมืองอะไรเงี้ยแล้วผมเป็นคนแบบเดินทางผมก็แบบบัสอะไรเงี้ยฮะ
บางคนมารยาทดีนิดนึง อืม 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 ครับ
เออเขาก็แบบเขาบอกเออเนี่ยที่เอาเองเงี้ย homeless อันตรายนะอะไรเงี้ย
อืม
อย่างเมืองอื่นอย่างแบบเออเพื่อนผมอยู่
อืม
บอสตันอะไรเงี้ยเขาบอกเออบางทีแบบ
จ้ะ
homeless มันอันตรายอะไรเงี้ยแต่ผมแบบ
อืม
ไอ้เหี้ยนี่แม่งเดินเข้ามาของตรงเลยแล้วก็เปลี่ยวนิดนะ
เออ
เออผมไม่ให้เว้ยเขาบอก thank you อะไรเงี้ยเออผมว่าเฮ้ยแม่งมีความเป็นแบบ
มิด
เออไม่ใช่ความเป็นมิตรหรอกแต่ก็แบบว่าเฮ้ยแม่งลูกผู้ชายอ่ะกูบอกไม่ให้มึงก็ไปเออ
มีความเป็น <laughs> มีมารยาทนิดนึงอ่ะ ผมไม่ไป แต่นี่แม่งหลอนนะนี่
อะไรแบบเนี้ย
ไอ้หลวง
อ่ะอ่ะ
อะไรครับ
เรียกน้องหลวงก่อนทำไม
บอกจะบอกว่าไอ้หลวง homeless ขอบุหรี่บ่อย ของเราเนี่ยเราจะอึกอักใช่ไหมบอกเฮ้ยไม่มีนะไม่อะไรไอ้หลวงแก้ปัญหาด้วยวิธีการที่เจอ
เพราะว่า เออ
homeless เดินผ่าน ไอ้หลวงถาม homeless แทนเลยมีบุหรี่ไหมกูขอหน่อยไอ้เหี้ย homeless ถึงกับไปไม่เป็น homeless ถึงกับหน้าซีดเลยเอ้ยไอ้เหี้ย
กูขอ
ยังไงดีวะ
มึงกูมาขอมึงนะ
จะไม่ให้ก็ยังไงอยู่เพราะทัดหูอยู่สองตัวเอ๊ะไม่ให้ก็ยังไงไม่รู้เออ
มึงยังกล้าดูดอีกเหรอ เอ้ย
ไม่อันนี้คือตัดปัญหาก่อนเลยไง
แต่
ทุกวันนี้เดินผ่านขอเศษตังค์ตลอดเลยหลวง
อันนี้พูดขอบุหรี่เนี่ย
อืม
อืม
เมื่อ2 วันที่แล้วเพิ่งเจอเลย
ครับ
คือประมาณหิวตอนประมาณสัก4 ทุ่มกว่าๆ
อืม
หิวข้าวไม่รู้แต่ทำอะไรดีไปซื้อ แฮมเบอร์เกอร์ใกล้ๆบ้านพี่แล้วกันอะไรเงี้ยก็ลงไป
อ่า
ก็ระหว่างเดินไปซื้อก็ จะดูดบุหรี่อะเนาะ
ครับ
อืม
มันมี homeless คนนึง
ครับ
ประมาณว่าตัวเตี้ยมอตอเลยเป็นดำๆหัวแบบ
อืม
คล้ายๆ afro นิดนึงอะ
อ่ะ
มันเดินมาปุ๊บมันเดินมาอย่างนี้เลยนะ Can I have your cigarette please อะไรอย่างงี้
อ่า
อืม
ก็ตามสูตรแล้วก็sorry I don't have
อ่า
ไม่มีกูไม่มีเราก็เดิน
อ่า
คือปุถุชนทั่วไป คนดูดบุหรี่ทั่วไปบอกไม่มีเราก็จะเดินหนีใช่ป่ะถ้า homeless บางคนก็มารยาทเดียว
อืม
thank you อะไรนี่
อ่า
มันยังไงรู้ไหม
อ่า
มันเดินตามเหมือนมันเป็นผีสิงอ่ะ
โอ้โห
มันเดินอย่างนี้เลยสมมติเราเดินไปแล้วฮะมัน
อ่าอ่า
อ่า
เดินอย่างเงี้ย please
โอ้ย
จะมาขอ
แม่งน่ากลัวว่ะพี่อันนั้นผมถ้าเป็นอย่างนั้นผมวิ่งเลยอะผมวิ่งหนีมันเลย
<laughs> แล้วคือ วิ่งไม่วิ่งแล้วมันวิ่งตามอีก
วิ่งตามมันด้วยเหรอ
<laughs> จริงๆ
โอ้
เชี่ย
เรียกว่าเล่นกันเป็นหนังแขกเลยวันนั้นไอ้เหี้ย
เออเออ
วิ่งจนแบบประมาณว่า
เนี่ย
กูจะ ยังไม่ บุหรี่อ่ะอยู่ที่ปากแล้วนะ
อ่าฮะอ่าอ่า
อืมอืม
จะจุด
อ่าอ่า
อืม
มึงเอาตัวที่กูจะดูแล้วมึงเอาไปเลยแล้วกัน
อ่าอ่า
เสร็จปุ๊บ
ครับผม
เออ
มันได้อย่างงี้ปั๊บ
อ่า
Do you have more
อ่า
โอ้ยเหี้ย
<laughs> กูมึงจะเอาอยู่
เจริญมากอันนี้
แม่ง
ด่าภาษาไทยเลยกูไม่ให้มึงแล้ว
เออ
<laughs> พูดภาษาไทยเลยอ่ะ
แม่งสวนกลับมาเลยมึงเอามา
อ่าไม่ใช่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 
ไม่ใช่
อันนั้นถ้ามันพูดภาษาไทยได้ก็เก่งแล้วนะ
อ่าอ่า
โอเค
โอ้
โอเคครับ
หลอนอ่ะ
อันนี้เป็นเรื่องของ homeless นะ
อ่า
<laughs> อ่ะ
ไหนๆเราก็
ทำไม อันนี้นี่
ช่วงเมื่อกี้เรา
เมื่อกี้ co-producer ชูป้ายมานิดนึงแล้วบอกว่าอยากให้พูดเรื่องข้อดี
อืม
อ่
อ่า
ให้เพื่อคน
า
นี่แหละนี่ผมกำลังจะพูดไง
ไทยที่จะมาบ้าง
อ่
ผม
ผมกำลัง
า
จะบอกเลยครับ
จะบอกว่าเนี่ยเมื่อกี้ช่วง 10 นาทีที่
ว่า
ว่าข้อดีครับผมบุหรี่
พูดมา
ครับ
แพงสัตว์เลยครับที่นี่ครับผมใครอยากจะมาครับผมจาก airport ซื้อมาเยอะๆครับผมแบ่งกูด้วยนะครับติดต่อมาที่รายการLinRua ทาง
เออ
linrua@gmail เลยนะครับผม
Gmail หรือใน Facebook ของเราได้นะครับ
แพง แพงเหลือเกินนะครับอันนี้เป็นข้อดีนะครับที่อยากให้พูด
อ่ะข้อดี
เอออันนี้
น้องหลวงว่า
เอ้ย
เมื่อกี้
ไงจ๊ะ
เดี๋ยวก่อนข้อดีผมพูดไม่จบ
ผมฟังมา เอ้ยมีด้วยเหรอ
ทำไมเอ่ย
ข้อดียังมี
เหมือนว่าจะมีข้อเสียแล้วนะ
อ๋ออ๋อคนมีก็มีนะ
คือ
คือ
ข้อดีของเนี่ยครับซานฟราน Only เลยครับ
จ้ะ
ไหนๆพูดแล้วเรื่องเมื่อกี้บุหรี่ราคาแม่งไม่เคยเท่ากันสักร้านเลย
<laughs> เออ
ต้องให้กูจดจำว่าเนี่ย
อันนี้จริง
ร้านนี้มันขาย
ร้านไหน ร้านไหนราคาเท่าไหร่ร้านไหน
ไหนถูก
เออ
ถูก
แพง
เออ
เปิดอยู่2ร้านเนี่ยร้านไหนวันนั้นปิดนี่ถึงกับไม่ดูดเลยนะวันนั้นอะแม่งห่างกันแค่ 25 เซนแต่คือมีความรู้สึกเหมือนแบบแพ้
เออ เออจริง
แพงอ่ะ
มันแพงอะแล้วแบบ
จริงๆจริงๆอันนี้
เรียกว่าไหนเจอแม่ง
พูดแล้ว
แถวบ้านพี่
$1 off นี่นึกว่าถูกหวยพี่
โอ้โห
ซื้อกักตุนได้นี่ซื้อแล้ว
เออ อ่า
อย่างนั้น
ต้องเรียกว่าบุหรี่ไม่เท่ากันเลยสักร้านหนึ่งเพราะงั้นก็ต้องดูกันดีๆว่าซื้อร้านไหนอะไรอันนี้ไม่เป็นข้อดีของซานฟ
นะ เออราคาบุหรี่ จ้ะ
อืม
รานน้องหลวงมีอะไรเสริมครับ
เมื่อกี้พูดถึง homeless ใช่ไหม
เป็นข้อดีอ่า
ครับผม
ผมฟังมาอย่างเงี้ยเออแบบเฮ้ยเราก็พูดถึงแบบข้อไม่ดีข้อเสียอะไรเงี้ย
ครับกระชับหน่อยครับครับผม
อืม
ผมว่า
ครับ
homeless นะบางทีอ่ะบางคนเขาแบบอยากจะหางานหาการที่เขาสามารถจะ
อืม
กินแบบมีชีวิตอยู่ได้อะ
ทำ อืม
บางคนเขาก็มีวิธีแปลกๆของเขาใช่ไหมยืนนิ่งๆอะไรเงี้ยเคยเห็นไหมยืนนิ่งถือกระทะ
อ่า อ่า แล้วแต่งตรงแต่งตัว
มีแบบเป็นหุ่นยนต์อะไรงี้ก็มีนะไอตัวแข็งอ่ะเออนี่
นู่นนี่นั่น เออ เออ
เอาเด่นๆดังๆเลยนะนี่ลง Yelp ด้วย
อ่า ใคร
Mr. Bushman
คือ
มนุษย์พุ่มไม้อ่ะ
อ๋อ
เอ
แถว Pier 39
อแถวเพีย
สถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของ
เออเอ้ยอันนั้นเอ้ยผม
ใคร
ซานฟรานซิสโก
ไปเคยไปเพียมาไม่เคยเจอตัวนี้แปลว่ายังไปไม่ถึงเพีย
ไม่ถึงใช่
ยังไปไม่ถึงเพีย
แล้ว Mister Bushman ยังไงครับ
ยังไงครับ
เอาดิ
เขาจะเป็นลุงคนหนึ่งฮะเขาจะเอาพุ่มไม้อ่ะพุ่มเนี่ยเขาจะบังตัวเขาไว้ใช่ไหม
อ่า ไม้ เออ
แล้วเขาจะหาจังหวะแบบใครเดินมาไม่ค่อยสนใจไงฮะเขาจะแหวกแหวกคนก็จะ
แหว
แล้วต้องสะดุ้งด้วยสะดุ้งด้วย
สะดุ้ง
แล้วถ้าไม่สะดุ้งจริงแปลว่าไปไม่ถึง
อ่าถูก
ถ้าเจอเฉยๆนี่แปลว่าไปไม่ถึงครับ
ถึงมึงจะรู้แล้วก็มึงต้องสะดุ้งให้เขาเห็นด้วย
อ่า นะ
อ่า
เอ้ยแล้วพี่ชอบอีกอันหนึ่งอะ homeless ที่มันตีกลองตีถังอะตีกะละมังอะ
อ่าอยู่ตรง
เฮ้ย
เฮ้ยแม่ง
downtown ตรง downtown
นี่นี่นี่ผมรู้เลยพี่กายไม่อยากจะพูด
แล้วแม่งดังนะ ทำไมอะ
อะไรนะเอา
อะไร
เอาเลยเอาเลย
ไม่ ไม่พี่รู้ไหมพี่เคยดูเรื่องThe Pursuit of Happiness ป่ะ
เออ
อะไรนะอะไรเอาใหม่เอาใหม่ดิทำไมพูดเหมือน
อ่า
mumbling งงๆ
The Pursuit of Happiness
ฟินเนส
ไอ้จะพูดเหมือนยากอ่ะหลวงสะกดให้ฟังเลยดีกว่าครับ
The Pursuit The Pursuit The โอ้ยพอแล้วได้ไหม
ได้ไม่เป็นหนังของวิลสมิธเรื่องนี้ดีมาก
วิลสมิธที่เล่น
เออ
เล่นกับลูกของเขาที่เป็นเด็กตัวเล็กๆอยู่ในซานฟรานซิสโกเนี่ยเป็น
อ่า อ่า อ่าแล้วหนังถ่ายทั้งเรื่องที่ซานฟรานซิสโกเลย
ถูกต้องครับผมใช่
ใช่แล้วลุง
อืม
แล้วก็
วันเนี้ยได้ไปตีกลองในหนังนะ
ใช่
ลุงคนนี้ได้
เออ
แล้วก็พี่เห็นเนี่ยมันถ่ายรูปคู่กับวิลสมิธด้วย
ตีโชว์
เอ
อ่ะเออเฮ้ย
ใช่ใช่ใช่
อ
อันเนี้ยถือว่าเป็น homeless ที่แบบ
ใช่
มีคุณภาพนิดนึงอ่ะ
มี
อืม
ถือว่าแบบ
คุณภาพใช่
เรายินดีที่จะแบบให้เงินที่แบบให้เขานะ
ใช่
อ่า
อย่างเงี้ยชอบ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 
ใช่ใช่เคยให้ไหมถามจริงๆอ๋อเหรอ
เคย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 
เออ
อ๋อเป็นเพราะเป็น
เคยเคย
สุดยอด
มือกลองเป็นมือกลองเหมือนกัน
อ่าใช่ใช่
ใจเปล่าใจบุญด้วย
อืมช่วงนั้นมีเงินไง
ใจบุญ โอเคครับยกเข้า
อืมตอนนี้ก็
อ่า
ตัวเองเลยครับผม
มีแต่น้อย
อ่า อ่าคราวนี้พอพูดถึง
อ่า
homeless แล้ว
จ้ะ
รู้ไหมว่าซานฟรานเนี่ย
อือฮึ
เป็นเมืองที่ เป็นแหล่งกำเนิดของฮิปปี้เลยก็ว่าได้
โอ้
โอ้โหผมยาว
ปามงปามี่นี่เคยมาซานฟรานนะพี่
อ่ะ
เนี่ยตอนแรกปามงปามี่แต่งตัวแบบเรียบร้อยใส่สูทเลยพี่อย่างงี้
อ่า
ใช่ใช่ใช่
ใส่สุด
เออใช่ไหม
ใช่ใช่ตอน
อ่า
พอ
แรกตอนแรก
อ่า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 
มาซานฟรานเท่านั้นแหละ
หลังหลงรักเลย
ออกฮิปปี้ออกฮิปปี้
เออ
ออกฮิปปี้รู้เปล่าว่าทำไมปามี่เล่นคอนเสิร์ตมันทำไมถอดรองเท้า
ไม่ ทำไมครับ
เพราะว่ามันไซส์มันเล็กมากแม่งไอ้เหี้ยหนีบนิ้วติดเล็บขบนี่โหจิกกันแล้ว
เออ เป็นคนประหยัดไม่ซื้อของไม่ซื้อรองเท้าใหม่
มี ประหยัดประหยัดใช้คู่เดิมตลอด
แล้วก็ไม่อาบน้ำตัวเหม็นขึ้นเล่นคอนเสิร์ตอย่างงุ้นอย่างนั้นเลย
ไม่ใช่
อันนี้ไม่รู้แล้วอันนั้นเขาโอเคอันนั้นเขาโอเค
อันนี้พี่รันนี่พี่รัน
อันนั้นจะเป็นพี่รันอันนั้น
เออ
อ่าแม่งบวยให้กู
ใค
อ่ะ
เลยซะงั้น
รรู้ครับ
อ่ะต่อจ้ะ
คราวนี้ผมนึกถึงฮิปปี้ขึ้นมาได้ใช่ไหม
ครับ
ครับ
อ่ะ พี่ พี่เคยเห็นแบบ
ว่า
พวกขี่จักรยานไหม
fixed gear
พวกเด็กขี่ fixed gear
อืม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 
ดังๆเลยตอนนี้กำลังดังเลย
คือเนี่ย ผมว่าเขามีแรงบันดาลใจมาจากพวกฮิปปี้นะ
อืม
ทำไมอ่ะ
มันก็ไม่ถึงแรงบันดาลใจขนาดนั้นหรอกแต่ว่าแบบคือสไตล์การแต่งตัวของเขาเนี่ยคือเรื่องของเรื่องเนี่ยเอาเรื่อง
เออ อ่า
fixed gear เลยแล้วกันตรงๆเลยใช่ไหม
อ่าฮะอ่าฮะ
คือสมัยก่อนเขาจะเป็นแบบคนส่งเอกสารอะไรเงี้ยฮะ
อืม
เออ
Messenger
Messenger
messenger ใช่ป่ะเออแล้วแบบคือเขาก็ต้องลุยฝนอะไรเงี้ยเพราะซานฟรานอากาศแม่งแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าเนี่ยพูดถึงอยู่เนี่ยฝนก็ตกเลย
อืม แล้วคราวนี้ถ้าเอารูปของฮิปปี้คนหนึ่งมาเทียบกับ messenger คนหนึ่งนะ
อืม
ผมว่าแม่งคล้ายกันมากอ่ะ เออเป็นญาติกันก็ว่าได้เลยพี่
อ่า
อะไรประมาณนี้นะ
อาจจะ
เออผมก็เลยว่าเออเนี่ยผมว่ามันเป็นแรงบันดาลใจให้แบบชาวซานฟรานซิสโกพี่เคยเห็นคนแบบแต่งตัวอะไรเงี้ยว่าพวกคนซานฟรานส่วนมากจะแบบพับขาอะไรเงี้ยแต่งตัวแบบเหมือนกับว่ากูเจอแบบอากาศแบบไหนก็ได้อะมี
อืม อ่าอ่าอ่า เออ
hood อะไรเงี้ยอากาศหนาวก็ไม่กลัวอากาศร้อนถอด
อ่า
hood ได้สบายใจ
ใช่
เอออะไรอย่างงี้นะ
นะครับอ๋อแล้วเสริมนิดนึงถ้าจะอยากจะไป
อ่ะ เรื่องจักรยานใช่ไหม
ฮิปอ่าจักรยานก่อนก็ได้
เรื่องจักรยานผมแนะนำ
แม่มันมีกลัวขัดกันด้วยนะ
<laughs>
กลัวลืมมันจะพูดไปแล้วช่วยดีแม่จะอีกคนนึงจะเสริมอีกคนนึงไม่ให้เสริมด้วยเอาเว้ยเอา
อ่า อ่า อ่า
อ่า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 
สำหรับ ชาว fixed gear หรือนักปั่นจักรยานก็ได้
อ่า
ผมแนะนำนะ
จ้ะ
ถ้าได้มาที่ซานฟรานซิสโกเนี่ย จะเป็นการปั่นจักรยานที่สนุกมาก
อืม
เพราะว่าเมืองเนี้ย
ทำไมถึงดังทำไมถึงดังอ่ะบอก
เพราะเมืองเนี้ยเป็นเขาใช่ไหม
อืม
เออเมืองเนี้ยเป็นเขาแล้วแบบการขี่จักรยานแบบเราได้ปั่นอัดขึ้นเขาอะไรเงี้ยเพราะผมโอเคผมเป็นคนขี่จักรยานเหมือนกัน
ใช่ อ่า
เออฮะปั่นขึ้นเขาแล้วก็ซัดลงเขาเต็มอะไรเงี้ยเข้าใจว่าเออมันเป็นความสนุกอะของนักปั่นนะ
ซาโลแม่งเต็มที่เลย
เฮ้ยคนไทยที่นี่นี่แก๊ง fixed gear เยอะนะแก๊ง
ใช่
เออ
fixed gear มีใครรู้จักไหมมีรู้จักมั้งไหมพี่นัน
ใช่
เออเพื่อนพี่ชื่ออะไรนะ ที่โอโซนอะ
เอาถ้ากูนึกไม่ออกตอนนี้กูก็ไม่ถามมึงแล้วล่ะถ้างั้นอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่พี่จุ๊บ
พี่โจ๊บอ๋อ
อ่
พี่จุ๊บ
พี่โจ๊บ
า
โอ้แก๊งนั้นเขาปั่นกันเยอะ
เออ
ปั่นกระจาย
ผมพี่รันมีแต่เพื่อนไม่ปั่นอ่ะเป็นโดนขโมยซะมากกว่า
เอ้ยกำลังจะเล่าเลย
เออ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 
อันนี้พี่ชายพี่เองพี่ชายพี่เองเลยพี่เกมพี่เกมพี่เกม
ใครเอาพี่เกมอันนี้นี่อยู่ในวงโอโซ Acoustic Night เหมือนกันนะครับผม
อ่าใช่ครับเล่นกีตาร์ด้วยกัน
ซึ่งวงแตกไปเพราะไม่ได้ไม่ทะเลาะกันหรอกร้านเขาไม่ให้เล่นแล้วครับตอนนี้ร้านเล่นไม่ได้แล้วครับผม
เราไม่เล่นร้าน อ่านั่นแหละ
โอเค
ไปจอดไปจอด
อันนี้
เหมือนประมาณไปนั่งคุยงานที่ร้านอาหารร้านหนึ่งแล้วเหมือนประมาณว่าเขาก็ปั่นจักรยานไง
อืม
อืม
รักสุขภาพ
อืม
ก็จักรยานจอดไว้หน้าร้านก็มีตัวล็อกอะไรอย่างดีเลยนะ
ครับ
ก็นั่งคุยงานอะไรเสร็จปั๊บประมาณว่าพวกเพื่อนๆพี่ๆเขาอ่ะก็ออกมาสูบบุหรี่กัน
อืม
ตัวพี่เกมอ่ะเขาไม่สูบก็ออกมาคุยด้วย
เออ
วันนี้เป็นเรื่องเป็นราวเลยเว้ยไอ้เรื่องโดนขโมย
เอ้ยยืน
เออเริ่มซีเรียสละ
ทำไม
สูบเพื่อนพี่เขาก็สูบอยู่สูบเสร็จปุ๊บพี่เกมก็สงสัยเฮ้ย ไอ้ตรงที่พี่เขายืนอยู่เนี่ย มันตรงจักรยานกูจอดไม่ใช่เหรอ
อืม
เออเขาก็ถามเออพี่ครับ จอด ทำไมพี่ไปยืนตรงนั้นแล้วยืนบังจักรยานผมได้ไงพี่ก็หันมาอ้าวไหนจักรยานมึงอะ
เออ
นับ1 ถึง 3 พี่เกมยืนอึ้งแป๊บนึงแล้วตะโกนเหมือนการ์ตูนเลยจักรยานกูหาย
จริงเหรอ
จริงๆพี่เกมบอกไอ้เหี้ยจักรยานกูหายคือแบบตาเหลือกออกมาเลย
ตะโกนเป็นการ์ตูนเลยเหรอ ไม่บอกอาเฮียอาเฮียอาเฮียจักรยานหายเรียกอา
อ๋อ
เฮ้ยคือแบบประมาณว่าเขาบอกมึงต้องอยู่ในสถานการณ์ตอนนั้นอะไรแบบ
เฮีย เข้าใจ
นะก็คือจะบอกว่านิดนึงว่าใครที่มีจักรยานหรืออย่างนี้ก็ ล็อกจักรยานให้ดีๆหรือแบบประมาณว่า
ล็อกดีๆเลยนะครับ เป็นไปได้ล้อหน้าล้อหลังล็อกหมดเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่
ล็อกหรือไม่ก็หิ้ว
หาย
โปรดิวเซอร์บอกให้รวบรัดหน่อยแล้วครับโปรดิวเซอร์บอกว่า
ล้อหน้าล้อหลัง รวบรัด
ผม
อาจจะ
ต้องรีบหน่อยครับเหลือเวลาของเรา
ครับผมอ่ะ
นั่นแหละ
ไม่เท่ากันอันนั้นก็เป็นซานฟราน Only
เรื่องของ
ซาฟารี
ขโมยนี่แม่งเร็วจริงนะไอ้เรื่องขโมยอ่ะโดนปั๊บปั๊บ
ไม่ชั่วร้ายเยอะ แต่พูดข้อดีนิดนึง
พี่เอา อืม
วางกระเป๋าทิ้งไว้แป๊บเดียว iPad กูก็หายได้นะแม่งงงมากเลยเฮีย วางซานฟราน
อัน
เอ้ยมีเรื่อง
จริงๆไว้
นี้เข้าเรื่องกันเลย
อะไรอะพี่แต่ไม่ต้องเล่าหรอกพี่ผมเคยได้ยินมาก่อนละ
ไม่ต้องเล่านะโอเคโอเค
อ่า
เหมือน
หรอ
ใช่
อืม
ดีเจ 1 ใน
อืม
3คนนี้วางกระเป๋าใบหนึ่งไว้ที่
ครับ
Jack in the Box อันนี้อย่าไปบอกชื่อเดี๋ยวคนเขารู้ว่าเป็นในหลวงวางกระเป๋าดีเจพร้อมหูฟังกูทั้งหมดมูลค่าเกือบร่วมพันเหรียญกระเป๋าใบนั้นวางไว้ที่
จ้า ครับ
Jack in the Box เพื่อท้าทายประชาชนชาวซานฟรานครับ
เออ
ว่าจะมีไอ้มืดไหนหยิบไปหรือเปล่าน้องหลวงเอาไปสูบบุหรี่สบายใจมากครับกลับไปอีก5 นาทีแม่งเป็นรูปกระเป๋ากูเหลือแต่เป็นรูปจุดไข่ปลาครับแล้วหายไปแล้วก็พี่อยู่ไหนอ่ะ
เหมือนประมาณว่า
พี่ แล้วไอ้หลวงเจอหายนะไอ้หลวงตีมือตัวเอง ไอ้นั่นไอ้ผมหน้าซิดไปแล้วหายหลวงตีมือตัวเองพี่ นึกว่าได้แก้ปัญหาได้ว่าอย่าง
เออ
พี่อยู่ในรถชัวร์ๆเหี้ยไปดูในรถแม่งว่างเปล่าแต่ไม่มีเหี้ยเลยอ่ะโอเค
ช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาที่ผมหน้าซีดแบบที่พี่เขาหน้าซีดตอนแรกนั่นแหละ
นั่นแหละแบบเดียวกันโอเคไม่เป็นไรไอ้เรื่องนั้นไม่เป็นไร
อ่า
ผ่านไปละ
เรื่อง เฮียงุนกีไก homeless มาลงไอ้หลวงเนี่ยโอเค